สวัสดีค่ะ หมอโบนะคะ แพทย์หญิงมาริสาเตชะจงจินตนา หมอเป็นจักษุแพทย์นะคะ เชี่ยวชาญด้านกระจกตาและการแก้ไขสายตาผิดปกติ หรือว่าเลสิกนั่นเองค่ะ หมอจบแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนสาขากระจกตาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ จากนั้นกลับมาศึกษาอนุสาขากระจกตาและการแก้ไขสายตาหรือว่าเลสิกที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ เพจ Perfect Eye by หมอโบนะคะ จริงๆแล้วชื่อนี้เนี่ยก็คุณพ่อหมอเป็นคนตั้งให้ค่ะ ประกอบกับที่หมอเองเนี่ยคิดว่าตาที่สมบูรณ์แบบเนี่ยก็จะต้องเป็นตาที่มองชัดดูสวย แล้วก็เป็นตาที่มีสุขภาพดีค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเพจว่า Perfect Eyes by หมอโบค่ะ หมอตั้งใจที่จะทำเพจนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ความรู้ด้านสุขภาพตากับคนไข้ รวมถึงการทำเลสิกนะคะ โดยเน้นการให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็สามารถ inbox เข้ามาถามหมอได้เลยค่ะ เลสิกเนี่ยอาจจะเป็นคำที่คนเรียกกันติดปากนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพียงแค่หนึ่งในวิธีการรักษาสายตาด้วยการใช้เลเซอร์ค่ะ ซึ่งมีทั้ง พี อาร์ เค Blade LASIK Femto LASIK แล้วก็ ReLEx Smile ค่ะ ก่อนจะทำเลสิกนะคะ สายตาต้องนิ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราจะได้มองเห็นชัดไปนานๆ แต่ก็มีบางกรณีเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นน้องๆที่มีความจำเป็นต้องไปสอบทหาร ตำรวจ หรือว่านักบิน กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมาทำเลสิกตั้งแต่อายุยังน้อยๆได้ แต่ยังไงก็ต้องมีความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีค่าสายตาที่เพิ่มขึ้นได้บ้างนะคะ ข้อสองนะคะก็คือต้องมีความหนากระจกตาที่เพียงพอค่ะ บางคนอาจจะมีต้นทุนกระจกตาบาง บางคนอาจจะมีต้นทุนกระจกตาที่หนาแหละ แต่ว่าค่าสายตาเขาเยอะมากนะคะ ถ้ากระจกตาไม่พอเนี่ยเราอาจจะสามารถเลี่ยงเป็นการผ่าตัดใส่เลนส์เสริม หรือว่าที่เราเรียกว่า ไอ ซี แอล ได้ค่ะ ข้อสามนะคะ จะต้องไม่มีโรคตาที่เป็นข้อห้ามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรคกระจกตาโก่งนะคะ ต้อหินที่ยังควบคุมไม่ได้นะคะ หรือว่าโรคจอประสาทตาเสื่อมค่ะ ข้อสี่นะคะ จะต้องไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นข้อห้ามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รูมาตอยด์ เอส แอล อี นะคะ หรือว่าเบาหวานที่ยังควบคุมไม่ได้ค่ะ ข้อห้านะคะ สำหรับหญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะ หมอขอให้มีประจำเดือนมาอย่างน้อยสองรอบก่อนนะคะ ถึงจะมาทำเลสิกได้ค่ะ ถ้าใครสนใจทำเลสิกนะคะ หมอแนะนำให้มาตรวจประเมินสภาพตาก่อนนะ ว่าเราสามารถที่จะทำได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านะคะ แล้วก็เราควรจะเลือกทำวิธีใดที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดค่ะ โดยในวันที่หมอนัดตรวจประเมินนะคะ เราจะมีการตรวจดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หมอจะวัดค่าสายตาโดยละเอียดทั้งก่อนและหลังขยายม่านตานะคะ วัดความหนากระจกตา วัดความโค้งกระจกตานะคะ วัดขนาดรูม่านตาในที่มืดนะคะ วัดความดันในลูกตาค่ะ วัดปริมาณน้ำตาค่ะ ตรวจตาส่วนหน้า ขั้วประสาทตา และจอประสาทตาค่ะ ก่อนทำนะคะก็จะมีคุณพยาบาลหยอดยาชาให้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เริ่มทำเนี่ยคนไข้จะไม่รู้สึกเจ็บแล้วค่ะ ระหว่างทำเนี่ยเราก็จะให้คนไข้มองแสงนะคะที่มาจากเครื่องเลเซอร์นะคะ เหมือนเราเล่นเกมค่ะ จ้องแสงไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เราก็จะได้ค่าสายตาใหม่ที่ชัดเจนแล้วค่ะ การปฏิบัติตัวหลังการทำเลสิกนะคะ เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เรามองเห็นชัดเจนหรือไม่หลังทำผ่าตัดนะคะ หมออยากจะเน้นให้คนไข้เนี่ยมาตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็หยอดยาให้ครบนะคะ ระวังน้ำและฝุ่นควันเข้าตาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะ ใส่ที่ครอบตาก่อนนอนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ งดแต่งหน้ารอบดวงตาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เช่นกันค่ะ สามารถใช้ตาได้เลยนะคะ ในวันแรกหลังจากที่เราทำเลสิกกันไปแล้ว แต่ว่าพักสายตาบ่อยๆ แล้วก็หยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆ เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพตาหรือว่าการทำเลสิกนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหมอได้ทุกช่องทางนะคะ หมอยินดีให้คำปรึกษาค่ะ เพราะเรามีดวงตาเพียงคู่เดียว ก่อนตัดสินใจทำอะไรกับดวงตา ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และเลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดให้กับดวงตาของเราค่ะ